ครับขบวนรถดีเซลราง ขบวนที่สี่สองศูนย์นะครับ กำลังถอยหลังเข้ารางหนึ่งสถานีอุบลราชธานีครับ เพื่อตั้งขบวน ทำขบวนไป สถานีลำชีครับ จะออกจากสถานีอุบลราชธานีเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับ จะถึงปลายทางลำชีสถานีลำชี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับเป็นรถดีเซลราง ขบวนท้องถิ่นนะครับ ครับขณะนี้ได้เวลาขบวนสี่สองศูนย์ครับออกจากสถานีอุบลแล้วครับ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับออกแล้วครับเคลื่อนตัวไปแล้ว ครับขณะนี้ขบวน รถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาครับขบวนที่ยี่สิบสี่ครับกำลังเคลื่อนออกจากรางที่สี่นะครับ เดินหน้าจะถอยหลังเข้ารางที่หนึ่งเพื่อเทียบขบวนทำขบวนจากอุบลราชธานีไปทางกรุงเทพครับ รถจักรสับเปลี่ยนนะครับกำลังลากจูงขบวนสองสี่เข้าเทียบชั้นที่หนึ่งครับ หมายเลขสี่หนึ่ง ศูนย์สามเป็นอันต้อมนะครับ ลากจูงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับไปทำสับเปลี่ยนขบวนอื่นนะครับ ครับต่อไปเป็นขบวนรถจักร ที่จะทำขบวนลากจูงขบวนสองสี่ครับออกจากสถานีอุบล เป็นรถจักร หมายเลขสี่ห้าศูนย์สามครับ ฮิตาชินะครับฮิตาชิ กำลังเข้ามาต่อขบวนนะครับ โดยมีพนักงานให้สัญญาณครับ ครับดู สำหรับขบวน รถด่วนพิเศษอีสานพัฒนาขบวนนี้นะครับ จะออกจากสถานีอุบลราชธานีเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับหนึ่งทุ่มตรง จะถึงปลายทางกรุงเทพเวลาตีห้าสิบห้าครับของวันรุ่งขึ้น สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานพัฒนาขบวนนี้ครับขบวนที่ยี่สิบสี่ มีเฉพาะชั้นหนึ่งและชั้นสองปรับอากาศนะครับ ชั้นสามจะไม่ได้พ่วงด้วยนะครับ